สรรพสิ่งเป็นธรรมะธรรมชาติอยู่เองแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ใช่ธรรม แล้วใครเล่าที่ไม่มีธรรม ในเมื่อทุกคนก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอยู่แล้ว มนุษย์ทุกคนทั้งดีและเลว ก็ล้วนเป็นธรรมะในตัวอยู่เองแล้วทั้งสิ้น ก็ผู้มีธรรมนั่นแหละ ด้วยผู้มีธรรมนี่แหละ คือสิ่งแปลกปลอม คือการปรุงแต่ง การแต่งตั้ง การยกย่อง รวมกันเป็นผู้มีธรรม นี่จะเป็นธรรมชาติได้อย่างไร ดังนี้ ตัวเขาเองก็เป็นธรรมะ ธรรมชาติ แต่ความเป็นผู้มีธรรมนั่นแหละ ที่ไม่ใช่ธรรม เป็นสิ่งปรุงแต่ง สมมุติขึ้นมาแต่ภายหลัง คนหลงผู้มีธรรม จึงไม่พบธรรมในตัวเขาที่แท้จริง ไปหาผู้มีธรรม คือไปหาสมมุติ ไม่ได้ไปหาธรรมชาติ ไปหาธรรมชาติ สิ่งที่เขาเป็น อย่างที่เขาเป็น ธรรมชาติของเขา ไม่จำเป็นต้องดูดี น่าศรัทธา น่าเลื่อมใส จริยาวัตรงดงาม เมื่อไม่ไปหาผู้มีธรรมอย่างนี้ จึงเรียกว่าไปหาธรรม ไปหาคนทรง ทรงจิตวิญญาณมีธรรม ไปหาคนทรง พบสมมุติเป็นคนทรง แต่ไม่ยอมรับธรรมชาติแท้ที่เขาเป็น จึงไม่เห็นธรรมชาติแท้ของเขานั้น สรรพสิ่งล้วนเป็นธรรมชาติอยู่แล้วทั้งสิ้น สัจธรรมย่อมมีปรากฏในสรรพสิ่งแล้วทั้งสิ้น บุคคลแสวงหาผู้มีธรรม ได้พบแต่สมมุติ เพราะจิตยังยึดว่าจะได้พบผู้มีธรรม ธรรมชาติของมนุษย์ย่อมมีความหลากหลาย เป็นตัวของเขาเอง ธรรมชาติแบบเขาเอง น้ำก็แบบหนึ่ง ลมก็แบบหนึ่ง ไฟก็แบบหนึ่ง จะให้ธรรมชาติเปลือกนอกเหมือนกันได้อย่างไร สัจธรรมคือแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่ภายในของสรรพสิ่งนั้น ผู้ที่รู้แจ้งแล้ว ย่อมเห็นและเป็นอย่างเดียวกัน แม้เปลือกนอกจะแตกต่างกันอย่างไรก็ตาม สัจธรรมก็ยังคงเป็นสากล คือสัจจริงเสมอ นี่คือผู้สำเร็จธรรม นี่เป็นผู้ไม่สำเร็จธรรม ด้วยจิตคิดอย่างนี้ จึงไม่เห็นธรรมชาติแท้ของบุคคล ดังนี้ แม้พบพระอรหันต์ก็ไม่อาจบรรลุธรรมได้ เพราะมองหาแต่ผู้มีธรรม แต่ไม่มองธรรมชาติอย่างเป็นจริง ขอนไม้ลอยไปตามแม่น้ำ หากติดฝั่งแม่น้ำซ้ายหรือขวา ขอนไม้ที่ติดฝั่งแล้วย่อมดำเนินต่อไปไม่ได้ แล้วขอนไม้นั้น จะลอยน้ำออกสู่ทะเลได้อย่างไร ขอนไม้ที่ลอยน้ำอยู่ ไม่เข้าฝั่งซ้ายหรือขวา ไม่นิยมขั้วบวกหรือลบ ดีหรือเลว ถูกหรือผิด เป็นขอนไม้ที่ลอยอยู่แต่กลางสายน้ำเท่านั้น แม้ไม่ได้ออกแรงอะไรเลย ย่อมออกสู่ทะเลได้ วิถีจิตก็เช่นเดียวกับขอนไม้นั้น เพื่อไม่ติดทั้งฝั่งซ้ายและขวาแล้ว คือดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ ให้วิบากกรรมทั้งดีและชั่วชำระไปเอง จิตที่ดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ มีวิบากกรรมดีและชั่ว ขับดันชำระไป ไม่ก่อกรรมออกแรงด้วยอุปทานต่างๆ ย่อมดำเนินทางตรงไม่ติดฝั่งซ้ายและขวา เมื่อขอนไม้ยังลอยอยู่ในน้ำไม่ออกสู่ทะเล ย่อมไม่มั่นใจได้ว่า จะออกสู่ทะเลได้หรือไม่ เมื่อขอนไม้ลอยอยู่ปากอ่าวแล้ว จึงมั่นใจได้ว่า ตรงสู่ทางหลุดพ้น ออกสู่ทะเลแน่นอน วิถีจิตก็เป็นเช่นนั้น เมื่อยังไม่เห็นทะเล ก็ไม่มั่นใจ เมื่อยังไม่เข้าสู่ภาวะนิโรธได้ ก็ไม่ตรงนิพพาน แม้เดินทางสายกลางมาโดยตลอดก็ตาม ดังนี้ จึงต้องรอให้วิบากต่างๆ ที่บดบังหมดสิ้นไป วิบากต่างๆที่บดบัง อุปมาดั่งคุ้มน้ำที่โค้งไปมา เมื่อหมดสิ้นโค้งน้ำแล้ว มีแต่ทางน้ำทอดตรงสู่ทะเล ย่อมเห็นทะเลอยู่ไกลๆนั่นแหละ อุปมาคือนิโรธ จะถึงนิโรธได้ ต้องชำระวิบากกรรม ที่บดบังให้หมดก่อน สายน้ำที่ขับดันให้ขอนไม้ ไหลไปนั่น อุปมาดังกิเลส และทุกข์ ที่คอยหมุนเนืองเชื่อมโยงขับดันอยู่ตลอดเวลา ขาดซึ่งกิเลส และทุกข์แล้ว จิตก็ไม่ตรงอริยสัจ องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ มีอยู่เองแล้วตามธรรมชาติ ปล่อยขอนไม้ให้ล่องลอยไปตามธรรมชาติ ไม่ติดทั้งฝั่งซ้าย และขวาให้ได้ก่อน จึงเป็นทางตรง สายกลางสู่ทางหลุดพ้น ถึงวาระเมื่อใด พระรัตนตรัย ย่อมปรากฏเอง หยดน้ำบนใบบัวกลิ้งไปมาหาเปียกไม่ ใบบัวไม่เปียกน้ำ น้ำเกาะใบบัวไม่ติด สุดท้าย หยดน้ำนั้นก็กลิ้งออกไป เซนก็เหมือนหยดน้ำกับใบบัวนั้น หยดน้ำปรับตัวเองไปตามสภาวะ ใบบัวเป็นอย่างไร หยดน้ำก็ปรับตาม แต่หยดน้ำไม่ได้ติดใบบัวแม้แต่น้อย เหมือนกิเลสไม่ติดใจ ผู้เข้าถึงเซนเช่นนั้น เซนใช้กิเลสเป็นเครื่องมือ เป็นดังยาแก้พิษ แต่กลับไม่ถูกพิษทำร้าย ไม่ได้รับภัยจากกิเลส ดุจดังใบบัวไม่แปดเปื้อนด้วยหยดน้ำฉะนั้น ดังนี้ เซนจึงเหมือนหยดน้ำกับใบบัว จิตประภัสสร แม้มีกิเลสมาจรเป็นครั้งคราว แต่กิเลสนั้นก็ไม่อาจงอกงาม หรือติดใจได้อีก เมื่อจรเข้ามา ก็จรออกไป ไม่อาจอยู่ได้ตลอดไป ดุจหยดน้ำที่ตกลงบนใบบัว ไม่อาจยึดติดใบบัวได้ฉะนั้น จิตวิญญาณที่มีกิเลสจรมาจรไป ผ่านกายสังขาร ดุจหยดน้ำที่หยดลงใบบัว ไหลผ่านใบบัวฉะนั้น หยดน้ำไม่อาจยึดติดใบบัวได้ สุดท้ายก็ไหลไป จิตวิญญาณที่เข้ามาแทรกทั้งหลาย ก็เป็นเช่นหยดน้ำนั้น จิตวิญญาณที่เข้าแทรกยั่วยุเรา ทั้งทางบวกและลบ ให้เราคิด กระทำ สื่อสารในรูปแบบต่างๆ เพื่อก่อธรรมารมณ์ให้เป็นกรรมสะสมที่มากพอ เมื่อกรรมสะสมมากพอ จิตวิญญาณก็เข้าแทรกเราได้ ดุจหยดน้ำบนใบบัว ที่พยายามกลิ้งกลอกไปมา เพื่อหาจุดอ่อนช่องว่าง ที่จะยึดเกาะบนใบบัวนั้น เมื่อใบบัวไม่มีจุดเชื่อมต่อกับหยดน้ำ ย่อมไม่เปียก จิตประภัสสร แม้ไม่มีจิตวิญญาณมาจร ก็ไม่ติดกันฉะนี้ ผู้ฝึกจิตดีแล้ว มักมีจิตวิญญาณจรมาขออาศัย จิตวิญญาณเหล่านั้น อาศัยบารมีธรรม เพื่อหลุดพ้น บางเป็นเจ้ากรรมนายเวร เข้ามาขวางทางธรรม เมื่อจิตเป็นดังใบบัว ย่อมไม่แปดเปื้อนหยดน้ำนั้น หยดน้ำมากมายกรอกกลิ้งแพลวพลาวบนใบบัว จากหยดหนึ่ง ไปสู่หยดหนึ่ง ตามวาระแล้วจากไป เมื่อใจเราเป็นดั่งใบบัว จิตวิญญาณก็ยึดติดร่างกายไม่ได้ จิตไม่ยึดกาย กายไม่ยึดจิต เหนือจิต เหนือกาย คืออธิจิต